สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับเต่าทองส่อง Trend กับผมพี่เป้าเต่าทองนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Youtuber สาวชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งได้ทำการรีวิวโชว์กินอาหารอีสานแบบจัดเต็มให้กับผู้ชมทั่วโลกได้ดูกัน และเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าอาหารอีสานเมนูใดที่ทำให้เธอคนนี้ตกหลุมรักชื่นชอบและโปรดปรานเป็นพิเศษ จนถึงขั้นกินไม่ยอมหยุดปากเลยทีเดียว ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Miss Aida Always Eat Something นะครับ คราวนี้มาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ สาวคนนี้เธอนั้นมีชื่อว่าคุณไอดะ เธอนั้นมักจะเดินทางท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆ พร้อมกับชิมอาหารอร่อยๆของแต่ละท้องถิ่น แล้วก็นำเสนอให้กับผู้ชมได้ดูกัน ในวันนี้เธอและพี่ตากล้องคู่ใจ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เธอเดินทางมาเพื่อที่จะมากินอาหารอีสานแท้ๆถึงถิ่นกันเลยทีเดียว ภาพก็ตัดมาที่ร้านอาหารอีสานแห่งหนึ่งนะครับ เป็นร้านที่ขึ้นชื่อในจังหวัดอุดร ชื่อว่าร้านอุ๋มลาบกอย บรรยากาศของร้านก็ดูดีน่านั่งใช้ได้เลยทีเดียว คุณไอดะนั้นได้สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะไว้รอแล้วนะครับ เพื่อจะมารีวิวกันในวันนี้ คราวนี้มาเริ่มกันที่เมนูแรกที่เธอได้ชิมนั้น นั่นก็คือหม่ำเนื้อย่าง พี่ตากล้องนั้นก็ถามคุณไอดะว่าไอ้แท่งยาวๆสีดำบนโต๊ะนั้นคืออะไร คุณไอดะก็ตอบว่ามันคือหม่ำเนื้อ หรือไส้กรอกที่ทำจากเนื้อวัวล้วนๆนำไปย่างไฟให้หอมเกรียมๆนิดๆ จากนั้นคุณไอดะก็ได้ลองดมกลิ่นของหม่ำเนื้อ และบอกว่า มันน่าจะมีส่วนผสมของสมุนไพรหลายๆอย่างเลย ตัวเธอนั้นได้กลิ่นของตะไคร้กระเทียม และอาจจะมีข้าวเป็นส่วนผสมอยู่ด้วยก็ได้ จากนั้นคุณไอดะก็ลองชิมหม่ำเนื้อย่างดูนะครับ เธอก็ถึงกับอุทานออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า
だから。
美味しい。
美味しい。なんかちょっとびっ
โออิชิ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าอร่อย แต่ถ้าหากแปลเป็นภาษาอีสานนั้นก็แปลว่า โอ้ยแซ่บหลายแซ่บคักเด้อ คุณไอดะนั้นบอกว่าเธอนั้นชอบกินกระเทียมย่างเอามากๆ จากนั้นก็กินหม่ำเนื้อย่างไปอีกคำนึง แล้วก็บอกว่า มันอร่อยมาก เมนูนี้เธอขอแนะนำให้เพื่อนๆต้องมาลองชิมกัน มันไม่มีกลิ่นคาวของเลือดเลย ต่อมาคุณไอดะก็ปั้นข้าวเหนียวนะครับ เพื่อที่จะกินคู่กับหม่ำเนื้อย่าง และเธอก็บอกว่ามันคือหม่ำเนื้อซูชิ เธอยังบอกอีกว่าข้าวเหนียวร้อนๆ หากได้กินคู่กับหม่ำเนื้อย่างแล้ว มันลงตัวสุดๆ เข้ากันได้ดีมาก คุณไอดะเธอก็ได้ตั้งชื่อให้เมนูเด็ดจานนี้นะครับว่าซูชิข้าวเหนียวหม่ำเนื้อ เธอก็บอกอีกว่าว้าวมันอร่อยมากสุโคย หรือถ้าหากแปลเป็นภาษาอีสานก็แปลว่ามันสุดยอดไปเลยเด้อค่ะเด้อ คราวนี้มาที่เมนูที่2กันนะครับได้แก่ต้มแซ่บเครื่องใน ก่อนที่จะรีวิวเจ้าต้มแซ่บเครื่องในนี้นะครับคุณไอดะก็ได้สั่งเครื่องดื่มเย็นๆมาเพื่อแก้กระหายคลายร้อน มันก็คือน้ำเก๊กฮวยมีฟองขวดเขียวตราเจ้าป่านั่นเอง ตากล้องก็บอกว่าโอ้ฉันอิจฉาคุณจริงๆมันเป็นอะไรที่สุดยอดเลยที่ได้กินเบียร์เย็นเจี๊ยบในตอนกลางวันแดดร้อนๆคุณไอดะบอกว่า ต้มแซ่บเครื่องในชามนี้มันรวมเอาเนื้อและเครื่องในส่วนต่างๆของวัวไว้ทั้งหมด พอคุณไอดะได้ลองซดน้ำซุปของต้มแซ่บครั้งแรกนะครับเธอก็บอกว่าโอ้น้ำซุปต้มแซ่บเครื่องในวัวนี่มันสุดยอดอร่อยจริงๆพี่ตากล้องก็ถามว่า รสชาติมันเผ็ดมากไหม เพราะจากข้อมูลแนะนำการท่องเที่ยวของสื่อญี่ปุ่น เขาได้บอกว่าอาหารประเภทพวกต้มแซ่บเนี่ย จะมีรสเผ็ดมากๆเลย คุณไอดะก็ตอบว่าไม่นะไม่เผ็ดมากฉันรู้สึกเผ็ดแค่นิดหน่อยเท่านั้น จากนั้นพี่ตากล้องก็ถามต่ออีกว่าที่กินอยู่เนี่ยมันเครื่องในวัวใช่ไหม เธอรู้ไหมมันมีส่วนไหนของวัวบ้าง คุณไอดะก็ตอบว่าฉันก็ดูไม่รู้เหมือนกันได้แต่กินอย่างเดียว คุณไอดะยังบอกอีกว่าซุปชามนี้รสชาติมันไม่ได้เผ็ดจัดจ้านจนเกินไปแต่ที่ชัดที่สุดคงจะเป็นกลิ่นที่หลากหลาย เธอได้กลิ่นอ่อนๆของเนื้อและเครื่องในวัว กลิ่นของกระเทียมและกลิ่นของสมุนไพรต่างๆเธอบอกว่าตัวเนื้อและเครื่องในคงจะต้องใช้เวลามากในการต้มและเคี่ยวจนเปื่อย เพราะตัวเนื้อและเครื่องในนั้น ถึงขั้นละลายในปากเลยทีเดียว โอ้เนื้อมันนุ่มอร่อยมากแซ่บอีหลีจริงๆคุณไอดานะครับก็ได้แนะนำวิธีการกินต้มแซ่บให้อร่อยยิ่งขึ้น โดยแนะนำว่าให้วางข้าวเหนียวลงในช้อนที่มีน้ำซุปอยู่จากนั้นก็กินไปพร้อมๆกันเลยในคำเดียว เมื่อคุณไอดะได้กินตามสูตรก็ถึงกับทำหน้าแบบฟินสุดๆแล้วก็พูดออกมาว่าว้าวมันอร่อยมากน่าทึ่งอย่างมากแซ่บหลายแซ่บคักเด้อ จากนั้นก็มาต่อกันที่เมนูที่3นะครับ ได้แก่ก้อยเนื้อ คุณไอดะบอกว่าก้อยเนื้อนั้นถือเป็น signature ของอาหารอีสานกันเลย มันขึ้นชื่อมากๆก้อยเนื้อจานนี้มันดูสดมากๆพี่ตากล้องก็ถามว่ามันดูแปลกๆนะที่คุณกินเนื้อดิบ เขาก็ยังถามอีกว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างมันอร่อยไหม คุณไอดะนั้นตอบว่า แซ่บหลายค่ะอร่อยมากๆชอบมากๆเลยค่ะคุณไอดะยังได้บอกอีกว่าเธอนั้นได้เคยลองกินก้อยมาแล้วก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งตอนที่ไปเที่ยวจังหวัดนนทบุรี และหนนี้จะเป็นครั้งที่2เมื่อย้อนกลับไปตอนที่ได้ลองกินก้อยครั้งแรกนั้นเธอนั้นรู้สึกชอบมันมากและติดใจ และคิดว่าจะหาโอกาสกินมันอีกครั้งหนึ่งให้ได้ คราวนี้เธอก็พูดถึงก้อยเนื้อจานนี้นะครับเธอบอกว่า มันอร่อยกว่าก้อยจานที่ได้กินอยู่จังหวัดนนทบุรี โดยก้อยจานนี้นั้นจะมีรสชาติและกลิ่นหอมของเนื้อที่สดมากกว่า ส่วนจานที่จังหวัดนนทบุรีนั้นจะมีกลิ่นของมะนาวและเครื่องปรุงที่เยอะเกินไป เธอบอกว่าก้อยจานนี้นั้นเท่าที่สังเกต จะเห็นสมุนไพรต่างๆ ที่ถูกใส่ลงไปก็ได้แก่ผักชี หอมแดง ต้นหอม จากนั้นพี่ตากล้องก็ถามว่าเนื้อนี่มันดิบนะ คุณไม่กลัวอันตรายบ้างเหรอ คุณไอดะก็ตอบว่าก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าฉันนั้นไม่ได้กินมันบ่อยๆ เธอยังบอกอีกว่า พอได้กินก้อยจานนี้แล้วทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที จากนั้นภาพก็ตัดมาที่แม่ครัวกำลังปรุงก้อยสูตรเด็ดอยู่นะครับ คุณไอดะก็ตอบว่า ฉันเห็นแม่ครัวใช้เครื่องปรุงไม่กี่อย่าง แต่ปรุงออกมาแล้วมันแซ่บถึงใจจริงๆ ฉันเห็นพวกเขาใส่แค่เกลือ ผงชูรส น้ำปลาเล็กน้อย แล้วนำไปคลุกเคล้ากับข้าวคั่ว คุณไอดะก็ยังบอกอีกว่า การที่ใส่ข้าวคั่วลงไปนั้นก็คงคล้ายๆกับการใส่งาคั่วลงไปในอาหารญี่ปุ่น คุณไอดะนั้นบอกว่าใช่ว่าเราจะปรุงได้อร่อยเท่าแม่ครัว เพราะการกะอัตราส่วนของเครื่องปรุงนั้นสำคัญ ต้องทำจนชำนาญถึงจะปรุงมันออกมาได้อร่อยขนาดนี้ พี่ตากล้องก็บอกว่าคุณไอดะนั้นดูจะชอบเมนูนี้จริงๆ ดูสิกินไม่หยุดเลย คุณไอดะก็ตอบว่า ใช่ค่ะ มันอร่อย แซ่บหลายๆ มันอร่อยมาก และมันจะอร่อยมากเป็น2เท่า ถ้าได้กินคู่กับเบียร์เย็นๆ ต่อมาคุณไอดะเธอก็ได้สาธิตวิธีกินก้อยกับข้าวเหนียวให้ผู้ชมดูนะครับ เธอบอกว่าอีฉันจะสาธิตการกินให้ดูเด้อค่ะ นำข้าวเหนียวมาปั้น จากนั้นก็หยิบก้อยมาตอนหนึ่งด้วยนิ้วโป้ง แล้วก็อ้อมเข้าปาก เธอย้ำอีกว่า โอ้ มันแซ่บ perfect หลายค่ะ อร่อยจนบรรยายไม่ถูก การได้กินข้าวเหนียวร้อนๆกับก้อยเนี่ยมันช่างเข้ากันได้ดีมากจริงๆ ในภาพนะครับก็จะเห็นมือซ้ายคุณไอดานั้นจับแก้วเบียร์ ส่วนมือขวาก็กำลังกินก้อยอย่างเมามัน ภาพนี้นั้นบ่งบอกบรรยากาศของความเป็นไทยบ้านได้ดีสุดๆ คราวนี้มาต่อกันที่เมนูที่ 4 นะครับ มันได้แก่ส้มตำลาว หรือเมนูตำบักหุ่งนั่นเอง พี่ตากล้องก็ถามคุณไอดาว่า ไอเม็ดเขียวๆที่โรยมาบนส้มตำนี้มันคืออะไร คุณไอดะก็ตอบว่ามันเรียกว่ากระถิน จากข้อมูลที่หามาเขาบอกว่าในเขตภาคอีสานนั้นจะมีกระถินอยู่เยอะมาก ตากล้องก็ถามอีกว่า อันนี้คือส้มตำของคุณใช่ไหม มันรู้สึกจะมีกลิ่นปลาร้าออกมาเยอะมากเลยนะ คุณไอดะก็ตอบว่า ตอนนี้เราอยู่ภาคอีสานจะไปที่ไหนก็ต้องเจอแต่เมนูส้มตำแบบนี้ทั้งนั้น แม่ค้าเขาจะไม่ถามคุณแล้วว่าคุณจะเอาส้มตำไทยหรือเอาส้มตำลาว มันก็จะมีแต่ส้มตำปลาร้าเท่านั้นแหละ จากนั้นคุณไอดะก็ลองชิมเม็ดกระถินดูนะครับ เธอก็บอกว่ามันแปลกดี มีรสชาติมันๆ มีกลิ่นฉุนของผักนิดหน่อย คุณไอดะบอกว่าส้มตำปลาร้าจานนี้ไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาว แต่พวกเขาเลือกที่จะโรยด้วยเม็ดกระถินมาแทน คุณไอดะก็เริ่มชิมคำแรกนะครับ แล้วก็บอกว่าโอ้มันอร่อยมากแซ่บอีหลีเด้อ เธอบอกอีกว่าเส้นมะละกอเนี่ยมันสดและกรอบมากจริงๆ ร้านนี้จะใช้มีดในการสับและฝานเนื้อมะละกอ ทำให้ได้เส้นมะละกอที่มีชิ้นหนาและใหญ่พอดีคำ จากนั้นคุณไอดะก็ชูนิ้วโป้ง2นิ้วนะครับ แสดงถึงความอร่อยเกินบรรยาย ของส้มตำปลาร้าจานนี้ได้เป็นอย่างดี คุณไอดะก็สาธิตวิธีการกินส้มตำกับข้าวเหนียวให้ผู้ชมดูนะครับ โดยเธอก็ปั้นข้าวเหนียวมา1ปั้น จากนั้นก็จ้ำลงไปในส้มตำแล้วก็อ้ำโชว์ผู้ชมกันไป คุณไอดะก็ย้ำกับผู้ชมอีกว่าส้มตำปลาร้าจานนี้มันอร่อยมาก อร่อยจริงๆ พอฉันได้กิน ฉันก็จะลืมตัวเผลอกินจนหยุดไม่อยู่เลยทีเดียว ก่อนจะจบคลิปนะครับ พี่ตากล้องก็ถามคุณไอดาว่า ผมขอกินเบียร์เย็นๆสักแก้วได้ไหม ผมเห็นแล้วก็อดใจไม่ไหว จริงๆแล้วผมอยากจะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ที่นี่และนั่งกินเบียร์จนถึงตอนเย็นเลยด้วยซ้ำครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสาวชาวญี่ปุ่น ผู้ซึ่งติดใจในรสชาติของอาหารอีสานของไทย จนถึงขั้นที่หยุดไม่อยู่ในทุกครั้งที่ได้กินเลยทีเดียว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคลิปนี้ หรือหากท่านนั้นชื่นชอบเมนูอาหารอีสานใดเป็นพิเศษก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเต่าทองส่องเทรนกันด้วยสำหรับคลิปนี้ผมพี่เป้าเต่าทองต้องขออนุญาตลาทุกท่านกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ